สวัสดีครับทุกคนพบกับซียาอีกแล้วครับวันนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับทำให้ซียาของเราเนี่ยไม่สามารถออกไปถ่ายทำสถานที่ท่องเที่ยวได้เนาะวันนี้ก็เลยมีคลิปสัตว์เลี้ยงตอนช่วงโควิดนะครับก็จะมีเจ้ามังคุดตัวนี้นะครับแล้วก็มีนี่ มีอยู่สี่กระบะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับไปชมกันเลยครับนี่ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูสัตว์เลี้ยงของผมนะครับ นี่ สัตว์เลี้ยงช่วงโควิดครับจะอยู่ในนี้ นี่ทั้งหมดสี่กระบะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่รู้จะยังเหลือหรือเปล่านะ อ่า ยังมีอยู่ฮะเนี่ย นี่ครับ สัตว์เลี้ยงของผมคือไส้เดือนนั่นเองนะครับ นี่ ใช้ผลิตมูลไส้เดือนนะครับมูลไส้เดือนก็มาใช้กับ ที่บ้านนะครับ ใส่ผักสวนครัวนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับก็ จะมี กล้วยอันนี้เลยนะครับใหญ่มากนะครับจนต้นมันหักละแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่มันมีกี่อันเนี้ย มีกี่หวีละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบผมว่าน่าจะพอแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินแล้วก็น้ำหนักเยอะ ต้นมันจะรับไม่ไหวผมจะตัด ปลีทิ้งละอ่ะ นี่เนาะ ที่ผมเลี้ยงก็จะมีในในนี้ด้วยนะ ผมจะเอาเศษขยะจาก จากครัว นะครับ มาหมักไว้ ตรงนี้ก็จะมี นี่ฮะ ผมก็จะหมักไว้ลักษณะนี้เนาะ ด้านใต้ก็จะเป็น มูลไส้เดือนแหละฮะเนี่ย ไส้เดือนก็จะย่อยสลายพวกนี้ใครพอมีวิธีกำจัดแมลงหวี่นะฮะก็อาจจะคอมเมนต์มาบอกให้ผมนิดนึงว่าเขากำจัดกันยังไง <laughs> อันนี้มูลไส้เดือนเอามาใช้กับนี่นี่นี่ยังมีตัวไส้เดือนอยู่เลยนะฮะ นี่ ดีนะครับนี่พืชผลออกเยอะเลยอันนี้ก็มีออกสามต้นแล้วครับกล้วย เป็นกล้วยหอม นะนี่มังคุด ไส้เดือนที่ผมเลี้ยงจะเป็นพันธุ์บลูเวิร์มครับ เนื่องจากให้มูลไส้เดือนที่เม็ดละเอียด พืชสามารถดึงไปใช้งานได้ทันทีนะครับ แต่ก็จะมีพันธุ์พื้นบ้านตัวใหญ่ๆติดมาบ้างครับ ในส่วนของการเลี้ยงดูนะครับ ตัวไส้เดือนไม่ต้องการการดูแลมากมายนะครับ อาหารของไส้เดือนที่ผมเลี้ยงผมจะใช้ขี้วัวแช่น้ำหนึ่งอาทิตย์ แช่เสร็จแล้วก็มาใส่กระบะเลี้ยงครับ แล้วก็เอาตัวไส้เดือนมาปล่อยไว้เลยครับ อีกสี่อาทิตย์ก็สามารถจะเก็บมูลไส้เดือนไปใช้ได้เลยครับ อ๋อ แต่บ้านไหนที่มีเศษผักเศษผลไม้ที่เหลือนะครับ ก็สามารถให้เป็นอาหารเสริมได้นะครับ ส่วนของผมก็จะมีทดลองไว้ตะกร้าใหญ่ๆเลยครับ พอมีเศษผักเศษผลไม้จากในครัวก็มาทิ้งไว้ในนี้ครับ รู้สึกว่าจะ work กว่าครับ เห็นไส้เดือนมีเยอะมาก ใครจะลองวิธีแบบนี้ก็ไม่ว่ากันครับ แต่ว่าแมลงหวี่แอบเยอะนิดนึงครับ
สำหรับใครที่สนใจวิธีการเลี้ยงนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ผมยินดีจะให้คำปรึกษากับทุกคนนะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กำลังใจพวกเรานะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ SEAYA แล้วเจอกัน